แล้วยิ่งตอนกลางคืนมันมืดอะนะ
อา
แล้วมีรถคันหนึ่งเขาขับผ่านแต่ดันไปเจอกับลวดหนามที่ถูกขึงตึงขวางถนนเอาไว้
เฮ้ย
ตกอกตกใจเลยฮะไปดูภาพเหตุการณ์หน่อยครับ
ใส่ได้บ่ แม่นบ่แม่
เดี๋ยว
เดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวเพิ่ง
มดยาเด้อ ยา ต้องเลยไม่ต้องเลย
โอ้โห
ทั้งมันทั้งลม โอ้โห
ทำไม
ยาเด้อนี่อย่าลงเด้อ
ทำไมแบบนี้ บ่ลงบ่ลง
อย่าลงอย่าลง เออลูกหล่ะ
โอ้โหดีนะเห็นทันน่ะ
ค่ะ
และที่เขาร้องวายอยู่พักหนึ่งน่ะเพราะเขาเห็นก่อนคนขับเลยเหยียบเบรกเหยียบแบบตัวโก่งเลยนะ
เออ โอ๊ย ค่ะ
ข้างในเลยร้องวายแล้วเราได้เห็นอะไร
นี่เลยลวดหนาม
ลวดหนามจริงๆคุณผู้ชมมันไม่ใช่แค่ลวดนะมันเป็นลวดที่เป็นลวดหนามที่เอาไว้
แล้วคือ
ขึงเพื่อกั้นเป็นรั้ว
แล้วนี่คือมาขึงกลางถนนเลยค่ะ
ถูกครับโอ้โหมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับเนี่ย
เออ
ต้องบอกว่านี่คือนาทีชีวิตนะของครอบครัวนี้ครับเขามากันแบบพ่อแม่ลูกและยาย
โอ้โฮ
4 คนนะในรถนั่นน่ะ
ค่ะ
เนี่ยฮะแล้วเขาพูดกันอะไรในรถนั่นน่ะได้ยินไหมบอกอย่าลงนะอย่าลง
เออ อา
นี่สติมาแล้ว
คือระมัดระวังไว้ก่อน
ต้องคิดไว้ก่อนเลยพอเห็นว่าเฮ้ยไอ้เรื่องแบบนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้น
อืม
มีการขึงลวดเอาไว้เพื่อให้รถหยุดแล้วถ้าเกิดเราลงไปล่ะ
เออ
มันจะมีใครแอบซุ่มอยู่ไหม
นี่แหละตั้งสติ
นี่เขาพูดกันในรถเลยนะบอกอย่าลงอย่าลงอย่าลง
ค่ะ เออ
แล้วค่อยๆถอยรถถอยรถแล้วก็ขับออกไปเลย
แล้วไปทางไหนอะ
นะก็ไปอีกทางก็มาทางไหนก็ไปทางนั้นเลยอ่ะ เอาจริงๆมันต้องอย่างนั้นไงแล้วคุณจะตรงไปได้ไหมมันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ก็ไม่ได้ก็ต้องถอยกลับ
เนี่ยฮะวินาทีนี้ครับเกิดขึ้นที่ถนนบ้านดอนบมตำบลหนองจิกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามคนที่เอาคลิปนี้มาลงเขาตั้งคำถามตัวใหญ่ว่าเหตุแบบนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
นั่นสิคะ
เจ้าหน้าที่ช่วยเช็คกันหน่อย
เออ
นี่ฮะนางสาวศิริลักษณ์ชัยสรรอายุ39 ปีผู้นำคลิปนี้มาร้องเรียนกับนักข่าวเลยนะ
ค่ะ
แล้วเล่าให้ฟังว่าวันนั้นเป็นอย่างไรเธอเล่าให้ฟังว่าสามีขับรถของเธอน่ะฟอร์จูเนอร์คันนั้นน่ะพาตัวเธอแม่เธอแล้วก็ครอบครัวรวมกันเนี่ย4 คนลูกด้วยนะไปที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น คือเขาเดินทางจากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเพื่อกลับบ้านที่บ้านสมศรีตำบลโคกก่ออำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม สามีเขาใช้เส้นทางเนี่ยก็คือถนนบ้านดอนบมตำบลหนองจิกอำเภอบรบือที่ต้องใช้เส้นทางนั้นเพราะคิดว่ามันประหยัดเวลาครับชิสา
อ๋อนี่ไง
เมื่อขับผ่านวัดป่าแห่งหนึ่งไปได้สัก500 เมตรเขาบอกว่าข้างทางมันเงียบสนิทไฟไม่ค่อยจะมีจนต้องเปิดไฟสูงนี่เห็นไหมมันแค่2 เลนสวนถนนเล็กไม่มีไฟด้วย
เออ ค่ะ ค่ะ
จังหวะนั้นแหละเห็นลวดหนามในระยะกระชั้นชิดพอดี
ดีที่เบรกทันนะคะ
ใช่ครับคุณชีสาจากนั้น ตัวภรรยาก็บอกสามีว่าอย่าลงจากรถนะเพราะไม่รู้ว่ามีใครดักซุ่มอยู่ข้างทางหรือไม่ระดับความสูงเหรอโอ้โห
ประมาณเท่าไหร่
เนี่ยประมาณ
เมตร
50-60 เซนติเมตรอะ
อ๋อยังไม่ถึง
แต่ก็
รถน่ะนะ
มีโอกาสเกี่ยวรถได้เพราะมันก็สูงอยู่เหมือนกันน่ะ
ก็คือถ้ามาเร็วอ่ะมันอาจจะไปเกี่ยวกระจังหน้าหรืออะไรก็ได้
อะไรแบบนั้นเกิดความเสียหายได้เลยอ้าวแล้วถ้าเป็นมอไซค์นี่ถึงตายได้เลยนะ ถ้ามอไซค์ขับผ่านอ่ะ
ก็ โอ้ อย่าให้พูดเลยคุณขาคอขาดได้นะคะ
จริงครับอ่ะงั้นไปลองฟังเสียงคนที่เจอเหตุการณ์นี้หน่อยครับ
ตกใจแล้วก็เบรก ดีที่ยังเบรกทัน ถ้าไม่งั้นก็อาจจะทะลุเข้าไปได้ค่ะ แล้วโดยความที่แบบ ก็กลัวเนาะก็เลยบ่กล้า ลงจากรถ ก็ รีบถอยรถออกเพราะมันบ่แน่ใจว่าข้างทางน่ะ มันสิมีคนซุ่มอยู่หรือเปล่าอะค่ะ
คิดถูกแล้วล่ะครับที่ทำอย่างนั้นนะครับเราต้องคิดเอาไว้ก่อนสังเกตเอาไว้ก่อนมันจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับคุณวราวรรณชัยสรรอายุ59คนนี้เป็นแม่ของผู้เสียหายฮะนี่คุณแม่นะเล่าให้ฟังว่านาทีนั้นกำลังอุ้มหลาน
ค่ะ อืม อ่า
ลูกเขยเบรกแรงด้วยไงจังหวะนั้นน่ะเอียดเลยอ่ะ
เอี๊ ยดยังไงต่อ
เธอก็เลยบอกว่าหลานหลุดมือไปชนประตูโชคดีไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากโอ้ยลูกเอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมา
ขวัญเอ้ยขวัญมาค่ะ
เขาบอกอย่างนี้ฮะถนนดังกล่าวเนี่ยพบว่ามีรถบรรทุก6ล้อสีเขียวทะเบียน70 5360มหาสารคามเนี่ยเคยขับผ่านและโดนลวดหนามแบบนี้นี่แหละเกี่ยวกับตัวรถได้รับความเสียหายนี่เห็นไหมเคยเกิดเหตุการณ์นี้กับคันอื่นมาแล้วด้วยแต่คันนั้นเป็นคันใหญ่ไง
นี่ไง อ๋อคันใหญ่มันก็จะไปโดนไฟหน้าโดนกันชน แล้วก็โอ้โหเสียหายเลยนะเนี่ย
แต่ก็เสียหายอยู่นะครับ ล่าสุดฮะตำรวจสภ.บรบือลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วไปปลดลวดหนามดังกล่าวออกจากถนนและสืบหาเลยนี่ตำรวจเนี่ยเอาลวดหนามออกนี่แล้วเดี๋ยวไปสืบหาต่อว่ามันเป็นฝีมือใคร
แม่ อืม
ทำไมถึงทำอย่างนี้จะเป็นแก๊งมิจฉาชีพหรือไม่
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวต้องรอดูคุณตำรวจว่าอีกทีเพราะทำอย่างนี้มันอันตรายเพราะ คนทั่วไปปกติเขาไม่มีใครเขาคิดจะทำกันอย่างนี้หรอกครับ
ค่ะ
เอาลวดหนามไปขึงขวางถนนแบบนั้น
โอ้โห
เนี่ยเกี่ยวกับ เสาไฟแล้วก็เสาที่อยู่ข้างทางขึงไว้เป็นรั้วลวดหนามแบบนี้
คือดูก็รู้แหละเจตนาไม่ดีแน่อะแต่ต้องหาตัวว่าใครเป็นคนทำ
ครับ
นะคะ